1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7มีทั้ง8และ90มีทั้ง8และ90จำให้ดี นับอีกที1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7
สวัสดีค่ะ ครูชื่อครูปอยนะคะ วันนี้ครูปอยจะมาสอนหัวข้อเกี่ยวกับจำนวนตัวเลขนะคะ เพื่อที่จะให้เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องตัวเลข 1 ถึง 9 ได้นะคะ แล้วก็เพื่อให้เด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้จำนวนตัวเลขและสามารถจับคู่ตัวเลขกับจำนวนได้นะคะ เดี๋ยวจะทำตัวอย่างให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ นี่เลขอะไรคะ 1 ใช่ไหมคะ เราก็เอาจำนวน 1 มาติดเลยตรงนี้นะคะ ต่อไปเลข 2 ค่ะ มีจำนวน 2 แล้วก็ติดไปที่เลข 2 เลยนะคะ ต่อไปเลข 3 ติดไปเลยค่ะ เลข 3 อย่างนี้นะคะ ต่อด้วยเลข 4 ค่ะ เห็นไหมคะ ต่อด้วยเลข 5 เลยไหมคะ เลขอะไรคะ ต่อไปเลข 6 ใช่ไหมคะ เราก็จะมาติดกันแบบนี้นะคะ ต่อไปเลข 7 นะคะ จำนวน 7 เราก็จะไปคู่กับเลข 7 ต่อไปเลข 8 เห็นไหมคะ เลข 9 เราก็จะไปติดคู่กับตัวเลขเลข 9 ทั้งหมดนี้นะคะคือตัวเลขและจำนวนนับนะคะ เอาอีกทีนะคะ นับนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เห็นไหมคะ เด็กๆสามารถทำได้ไหมคะ ง่ายนิดเดียว ต่อไปนะคะก็พบกันใหม่นะคะคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7มีทั้ง8และ90มีทั้ง8และ90จำให้ดี นับอีกที